รวยได้เพราะไลฟ์สดทำออนไลน์ในแค่ หนึ่งจุดห้า ปีเท่านั้นค่ะ กล้าพูดไหมว่าวันนี้รวย
กล้าพูด
นี่เรามาจากไหนก่อน
มาจากเด็กบ้านนอกคนนึงเลยก็ว่าได้ค่ะทำอะไรไม่เป็นเลยก็ว่าได้ตอนนั้นหนูทำอะไรไม่เป็นจริง
อืม แล้วอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเข้ามาหาโค้ชใหม่บอกว่าหนูอยากทำออนไลน์ค่ะ
ๆหนูอยากเป็นดาวโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ โรงพยาบาลอะไรคะ
โรงพยาบาลยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ
นี่และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์มินินิธิบูรณ์จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งนุ่มๆเนี่ยเขาจบเภสัชแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วหนูบอกว่าอะไร
หนูอ่ะอยากได้แต่ก็ไม่กล้าเข้ามาดูเพราะคิดว่าอย่างเราอะเหรอจะแบบเข้าไปดูได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเกินฝัน
เออ ก็มองมาตลอด
<laughs> ใช
ตล่อดที่เรียนมอนมา แล้วก็จริงๆอ่ะเพิ่งเริ่มทำออนไลน์จริงจังได้ตอนเดือนเมษาปีหกหก
เมษา
และวันนี้เนี่ยคือเดือนกันยาปีหกเจ็ด ระยะเวลาคือหนึ่งปีห้าเดือน ชีวิตดีขึ้นยังไงบ้างให้นุ่มพูดดีกว่า
เรียกว่าดีขึ้นทุกด้านเลยอ่ะเรื่องเงินก่อนละกันแล้วหนูอยากแบบ
อ่ะ สำคัญสำคัญ
ใช่
คนอื่นก็อยากรู้เรื่องนี้ล่ะ เรื่องอื่นก็ช่างมันไม่อยากรู้เท่าไหร่
คือหนูซื้ออะไรได้เองหมดเลยหมายถึงไม่ต้องขอเงินพ่อแม่คันนี้ก็คือหนูไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เลย
นี่
<laughs> แล้วก็เรื่องความคิดโตเป็นผู้ใหญ่รู้จักการโฟกัสอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ได้มาเจอโค้ชใหม่ก็คือก็คิดทุกเรื่องอะเรื่องไร้สาระก็คิดแต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าต้องทำอะไร
อืมวันๆรู้เลย
อย่างเงี้ยค่ะ
หนูจะต้องทำอะไร
ใช่
เพราะว่าหายใจเข้าก็มินิ หายใจออกก็
มินิค่ะ
<laughs> เออ ซึ่งเป็นอย่างนี้มาประมาณ สองสาม เดือนเนาะ
ใช่
ก็โฟกัสและโฟกัสเลย
ค่ะ
อีกอันนึงที่นุ่มอ่ะเขาใช้เงินได้อย่างสบายใจมากขึ้น คือจริงๆนอกจากเขาเป็นข้าราชการใช่ไหม แล้วก็ปกติถ้าเกิดว่าสวัสดิการอะไรก็คือรักษาฟรี ซึ่งตัวนุ่มเองเนี่ยเป็นโรค
อ๋อหนูเป็นมะเร็งด้วยค่ะที่เต้านมระยะสอง
อืม อืม ซึ่งการรักษาเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้นอกเวลาหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มใช่ไหม เขาก็เลยต้องจ่ายเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือที่บ้านช่วย support
ใช่ค่ะ
อ่า พอมาถึงทุกวันนี้
หนูจ่ายเองหมดเลยค่ารักษาพ่ยาบาลทุกครั้งค่าตรวจอะไรพิเศษหนูก็จ่ายได้เองหมดเลย
นี อืม เดินทางไปคือเขารักษาที่จุฬาเนาะ เดินทางไปเอง จ่ายค่าโรงแรมเอง ใดๆเอง คือดูแลตัวเองจนทุกวันนี้เนี่ย เขาก็ภูมิใจในตัวเองแบบสุดๆ เมื่อกี้แม่มา ก็ถามว่าคุณแม่ภูมิใจไหม ภูมิใจค่ะ อ่า คุณแม่ก็ภูมิใจนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มจากสิ่งแรกเลยคือตัดสินใจ มันเป็นเงินที่กู้มาใช่ไหม ตอนแรกเออ
ใช่ใช่หนูกู้มา
อ่า เล่าสั้นๆสิ
หนูอยากรู้ว่าถ้าเราแบบทำเต็มที่แล้วอะเราจะแบบเหมือนคนอื่นไหมที่เราเห็นในโซเชียลอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปกู้เงินมา
นี่ มีคำเตือนไหม
มีคำเตือนเยอะมากเพราะว่า
เช่น
พี่ๆเขาก็เป็นห่วงบอกว่าทำธุรกิจเนี่ยระวังแบบระวังเจ๊งระวังโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็นั่นแหละพี่เขาเป็นห่วงน้องนุ่มๆ
อืม อืม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยอยากจะขีดเส้นใต้ว่าคนเนี่ยเขาเป็นห่วงเราอยู่แล้ว แต่มันก็ย้อนกลับไปโจทย์ตอนแรกเลยที่นุ่มถามว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆ ถ้าเราเต็มที่จริงๆ เราจะทำได้แบบคนอื่นไหม เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องวงกลมขีดเส้นใต้ทำตัวหนาทำตัวแดงไว้เลยนะ ว่าแล้วเราอะวันเนี้ยเราตัดสินใจที่จะลงมือทำอย่างจริงๆแล้วหรือยัง และนี่คือตัวอย่างของเด็กที่กำลังรักษาโรคมะเร็งด้วย ระยะที่สองด้วย แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วย แล้วก็เป็นข้าราชการด้วย แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย กู้เงินมาด้วย คือไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกู้เงินมา ห้ามเข้าใจผิดเด็ดขาด แต่จะบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจของเขาเอง แล้วเขาก็เลือกที่จะแบบตัดสินใจแบบลุยเต็มที่ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้มันกลับมาว่าอ้าวแล้วนุ่มทำยังไง อันดับแรกก็คือเขาสร้างตัวตนอ่าตอนแรกบอกให้สร้างตัวตน สร้างตัวตนเรื่องเฉพาะนะอ่ะก้าวข้ามความกลัวออกมา ก้าวข้ามความเสียใจออกมา ความสูญเสียออกมา ก็เลยให้เขาออกมาพูดเรื่องมะเร็ง ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีกว่าจะกล้าพูดเรื่องนี้
ใช่ กว่าจะแบบ
เพราะว่ามันก็แบบยังเจ็บอยู่ ยังสะเทือนใจอยู่ แต่เมื่อวันที่ตัดสินใจออกมาพูดเรื่องนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น
ดังไปเลยอ่ะหนูหนูใช้คำนี้ได้ไหมฮะดังไปเลย
<laughs> ดังไปเลยใช่ ดังในกลุ่มตลาดเฉพาะของเขาเลย แล้วก็พอสร้างตัวตนทำในเรื่องเฉพาะ แล้วเขาก็ตั้งใจมากๆ เขาก็ไลฟ์สดทุกวันอ่ะพี่ๆเป็นอะไรมั่งคะอ่ะแล้วก็ออกมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรักษาเรื่องคีโมฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จนวันเนี้ยเขาก็เข้ามาทำออนไลน์ แล้วก็ไลฟ์สด แล้วก็จนดัง แล้วก็จนรวย เรื่อง เค โอ แอล เรื่องอะไรเข้าเนี่ย คือเข้าเยอะมาก เขาปฏิเสธไปเยอะมากๆ วันนี้ก็ได้เลิกดีค่ะ วันที่ สิบสอง กันยา
ใช่ค่ะ
ปี
หกเจ็ดค่ะ
เรามาออกรถคันนี้ค่ะ นี่ ป้ายแดง สวยมาก รถสีแดงค่ะ แล้วก็หลังคาดำดูสปอร์ต อันนี้เป็นรถในฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยากได้มินิ แล้ววันนี้ก็อันไหนไปเปิดซิอ่าโอ้โห มันรู้สึกยังไง
สวยมาก
มันรู้สึกยังไง
สวยมากรถคันแรกของหนู
เออ ด้วยเงินของหนู
ได้เงินของหนูทุกบาทเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บาททุกสตางค์
บอกเลยว่าทุกคนทำได้ค่ะ ตอนแรกนุ่มๆก็ไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะทำได้ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดไม่ว่าอาจจะเป็นแบบเด็กบ้านนอกด้วย หรือว่าข้อจำกัดใครๆก็บอกว่าน้องนุ่มๆเป็นโรคนี้ก็ต้องแบบอยู่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ต้องออกแรงเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราข้ามมาได้เราก็ทำได้ทุกอย่างค่ะไม่มีข้อจำกัด
นี่